สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนตามเคยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า หรือว่ายีนชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะมากับแนวทางลาวพัฒนานะคะ วันนี้ งวดวันที่ 22 เดือน 3 ปี 64 นะคะ งวดที่แล้วสูตร1เม็ดเดียวก็หลุดปุดหลุดเลยจ้ะพี่น้องจ๋าไม่เหลือเยื่อใยเลย มาแบบเฉียดๆอีกแล้ว มาแบบเฉียดๆอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เราได้8เขามา7อะไรที่ใกล้เคียงเนาะ สำหรับสูตรวัดใจยีนก็ตัวเด่นมาแต่กระเจาะกระโดดพี่น้องเอ๋ย ตัวเด่นส่วนมากก็จะมานะคะ สูตรหนึ่งวันนี้หลุดจ้าวันที่18หลุดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาลุ้นกันต่อเนาะ ลุ้นกันต่อนะคะกับสูตร1เม็ดเดียวว่าจะเป็นหมูหรือจะเป็นจานะคะ กับ สูตร1เม็ดเดียวนี่ก็เป็นอะไรที่ยากเนาะหายาก มากเลยสูตรหนึ่ง ถ้าหาไม่เจอก็คือ ไม่มาเลยเนาะพี่น้อง ตัวเดียวโดดๆถ้าหาเจอก็ถือว่าโชคดีนะคะสายวิ่งสายรูดอย่างเดียวจะพี่น้องจ้า แต่ถ้าหาตัวเด่นไม่เจอ สักตัวก็อดจะ หลุดแบบไม่เหลือเยื่อใย วันที่22เนาะ22 เดือน 3 ปี 64 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะชมเพื่อเป็นแนวทางนะจ๊ะชมเพื่อความบันเทิงจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านนะจ๊ะ สูตร กับแนวทางเนาะ แนวทาง ฮานอย สามน้อยจะพี่น้องเอ้ยไม่ใช่โอ้ยอะไรยีนนี่ มั่วแล้วพามาชมแนวทางลาวพัฒนาทำไมเป็นฮานอยสามน้อยพี่น้องสับสนแล้ว เบอร์อะไรจะพี่น้องจ๋าเบลอแล้วยีนเอ้ยยีน ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเอาใหม่เอาใหม่ แนวทางลาวพัฒนาเนาะขอโทษจริงๆจ้า แนวทาง ลาวพัฒนาจ้าพี่น้องจ๋า สูตร1เม็ดเดียวจ้ะ สูตร1เม็ดเดียววันนี้จะได้ตัวไหนมาเนาะยีน จะพาพี่น้องจับอยู่หมัดไหมเนาะวันนี้ จะเป็นหมูหรือจะเป็นจ่าต่อเนาะวันนี้ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งจ้ะพี่น้อง วันนี้ยิน ให้6นะคะ ลองจับ6ดูนะคะพี่น้องจ๋า ว่าจะอยู่หมัดไหมวันนี้ช่วยกันจับนะจ๊ะ สำหรับเด่น6นะคะก็จะรูดเลยจะ0 6 6 0 6 1แล้วก็จะเน้นให้เนาะ ก็6 2 6 3 6 4 6 5 6 6จะมาอีกไหม แล้วก็6 7 6 8 6 9นะคะ แล้วก็จะเน้นตัวให้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า6116ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ดีไม่ดี6อาจจะเป็น9ก็ได้นะจ๊ะพี่น้อง6116อาจจะเป็น1991ก็ได้นะจ๊ะ อย่าชะล่าใจนะคะ6กับ9ตีลังกาขึ้นตีลังกาลงได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมนะ ยินเน้นให้นะแต่ยินไม่ได้ลงให้นะคะ พี่น้องก็ไปพิจารณาดูกันเองนะคะ เน้นให้แค่นี้เนาะวันนี้ สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมนะจ๊ะสำหรับตัวเด่นตัวเดียว วันนี้จะพากันจับอยู่ไหม ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะจ๊ะพี่น้องจ๋าชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ ก็ตัวเน้นตัวที่ยินเน้นเนาะ ลิ้นรวยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ลิ้นรัวอีกแล้ว อย่างนี้แหละมันก็จะออกรอเยอะไปหน่อยเนาะคนสุรินทร์ ก็จะมี06นะคะที่เน้นให้เนาะแล้วก็01 02 0ไม่ใช่ เนาะยินเนาะ60 61 62 64 65 67 68 66ดีไม่ดีก็จะมา บนเด้อพี่น้อง69ก็ไม่ได้เน้นนะคะเน้นให้แค่นี้จ้ะ เน้นวิ่งเน้นรูดอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า ตัวที่เน้นก็ไม่ใช่ว่าจะมาทุกตัวนะจ๊ะตัวที่ไม่ได้เน้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มานะคะถ้าตัวเด่นมาก็ ขอให้ได้ขอให้โดนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สำหรับตัวเด่นตัวเดียวเนาะ ก็วิ่งได้รูดได้นะจ๊ะ ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวก็มีขึ้นขึ้นลงลงนะคะเอาอะไรแน่นอนไม่ได้กับตัวเลขเนาะ ก็สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไปได้เลยจ้ะพี่น้องหรือไม่ก็จดใส่กระดาษไว้นะคะท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะไม่ว่ากันอยู่แล้วเนาะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆนะคะ หรือว่าคลิปต่อๆไปเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า